เมืองมาดินทอรกตูนะทะเลเราแต่มะวานก็คำถามเราที่นายโปรดขอจริงๆนี่นี่เมืองที่จเจริญเจริญใหญ่ๆจริงๆ่็เมืองที่ไม้มแล้วก็เมืองตาำเมืองต่ำตภาษาเนียยเ่ย แล้วก็พันวนรุ่งจะร่วมเปไปพักผู้กันล้วก็ไปลาวในโวโวไปเมืองซิงวัดก,การพอวันนี้นไปชุมชนใหญ่แต่ว่าก็ไม่ใช่ที่อยู่ไกลพวกเรามัน ต่อก,ก็มีแฝ่ต่วสมุนก่อข่าวพาบริวารต่อชุมชนแต่ว่าเมื่งตามสิบไปทถึงสามสาบแปตั้มันโตตัมันคตอนนี้เราก็มาเื่อยงฟื้นกำนัมาทำมันตหัคมาเล่ามา เราอยากฟังเรือารา่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของแอนดินจากพารดิุลพ่อเนี่ยนะครับที่หลวงพ่อยังไม่ได้เล่าโอ้แผ่นจักพรร์ตเกี่ยวกับ,กกบเคสเคสที่ประสบอออันนี้อันนี้เละอันนี้และคะรเลยคือแทงทิ้งแล้วแผ่นจักพาร์ตมี คือในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าแผ่นดินเนี่ยแ่นดินพ้าอาราติยริยบุคคลแ่นดินพ้าอาัาต์แล้วก็แผ่นดินมาจัก,กรพรรดิทีนี่ส่วนแผ่นดินมาจัก,กรพรรดนี้ มีอยู่สามประการในกันซึ่งจะทำหน้าที่ในการต่อยอดพนุบำรุงจะเาะอย่างดีอาณาเขตสถานที่ตั้งและผู้ที่จะมาสรรสร้างเพ <c oughs> ื่อสิ่งเหล่านี้ต้องมีทุนมาก แต่ร่างทุนอะไรต่างๆนี้นี่มันจะขึ้นอยู่เขาว่าสำรวนได้มาเท่าไหร่ขึ้นบางครั้งขณะที่เราสร้างอย่างนี้แหละพอถึงระดับหนึ่งผู้คนที่เดินทางมาแผ่นดินนี้นี่ ตามก็เห็นดีเห็นงามว่าเธอ,อน่าจะได้รับการส่งเสริมขอปรากฏขึ้นมาว่าอะไรอะไรก็จำหน่ายได้หมดไม่ว่าจะเป็นดอกไม้จะเป็นอาหองอาหารเป็นเครื่องดื่มเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เพืู่้าเพื่อ้ายผู้ไร้ต่างๆมีภาระหน้าที่ที่จะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้ถึงที่สุดแต่ได้ขนาดเดียวกันทุกคนมีมโนธรรมอยู่อย่างเดียวก็คือมีฮิรีโอตปะเกรงกลัวต่อจิตที่กำลังที่ที่เป็นอกุศล ไม่มีการ,จกรแจกโงแจกทองไม่มีการพิมไม่มีการโฆษณาเรียร้ายอะไรใหญ่โตมาโหราอันนี้จะไม่มีเพราะไม่มีขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทําให้ยึบเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาและระวานจำหนาแล้วพอได้ปัจัจเงินทองก็นําไปสามสิ่งที่ช่างเขาเรียกร้องว่า อันนี้ขาดนะนี่ขาดนะนี่ขาดนะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อการสมเคราะห์ที่ช่างเขากาลังเรียบร้อมกาลังหาว่าเขาเรียกขาดปูนะขาดเล็กนะเขาเรียกขาดลวดนะพวกเหล่านี้ที่เขาอยู่เบ้างหลังเขาก็จะทําหน้าที่ในการสงเคราะห์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ลดเพื่อจะไม่มีคำว่าไปโฆษณาบอกผมบอก่านเอาจริงจริงจังเพื่อให้ได้ยืนทอมาเพราะคำกลัวคำขราหาแต่ว่าอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องนำพาไปาเป็นเครื่องเขาเรียกว่าไปส่งเสริมคำเรียกร้องให้ช่างไปทำงานตลอด24ชั่วโมง ตอนประการที่สองบูปาทิสัยทุกคนในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าผู้สร้างไม่ว่าผู้ที่มาชื่นชมล้วนแล้วแต่คือมโนธรรมคือไม่แคบและไม่เข็มคำว่าไม่แคบและไม่เขยมนี่ความหมายคืออะไร ก็คือ,อยาคือไม่ได้ไปอาทิตย์คือไม่ได้ไปสายตาสอดแนมันยึดเกินไปแล้วก็ไปตั้งความอิจฉาริสยาตั้งความไม่ดีไม่งามไอ้นี่เขาเรียกไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีไม่ได้ตั้งค่าสิ่งนั้นไม่แค่วนไม่แคมก็คือหมายความว่าอยากจะสนเคราะ ให้สองสามอย่างนี้พักดันให้โครงการสมบัติมหาจกักรพรรดนั้นเนี่ยไข่เซตส้มหมูแม่เร็ววันซึ่งไม่มากก็น้อยอันนี้ความหมายก็คือไม่แคบและไม่เข็ส่วนประการที่สามขึ้นชื่อว่าสัตว์โลก ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเรียนรู้และคอยวันที่ท่านจะมาโปรดเมื่อเรายังมีธาตุขัน,นำดำรงธาตุขันอยู่เข้าไปต้อไปคิดมากมีหน้าที่มาวัดก็มาไปมีหน้าที่ทำบุญก็ทำไปทำค่าเวลาเอาไว้ในวันที่ท่านนั้นมาโปรด ทีนี้คาว่าท่านคือใครหนึ่งเขาไม่ใช่พระกระจอง่อ่หรอกที่จะมาเพราะมันสมบัติเหล่านี้มันใหญ่เกินบารมีของพระทั่ว,วไปก็เขไ,ไม่ใช่เทวดากระจกระจบมากที่จะมอบมาเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่าเทวดากระจอีกเขาเลยให้ผลว่าคอยวันที่ท่านมา ถ้าท่านยังไม่มาก็ฆค่าเวลาทำไป,ปันพลางก่อนจนกว่าจะถึงวันนั้นอุปมามันเหมือนกับเราถากางความสะดวกสบาย <c oughs> และก็รู้ว่าท่านไม่เหมือนเรารู้ว่าท่านน่าจะดีกว่าเรา รู้ว่าท่านน่าจะวิเศษกว่าเราเราคิดว่าทานศีลภาวนาเราทำแล้วเรามีเวลาคอยท่านนั้นเราก็คอยแล้วแต่สิ่งเหล่านี้การรอท่านสักครั้งหนึ่งนี่ยท่านก็น่าจะวิเศษกว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่วิเศษจริงๆเนี่ยเราไม่ได้คอยท่านหรอกแล้วเวลาที่ท่านมาท่านคงจะต้องรู้ได้ยานสัพพันยูแล้วว่า ยังมีลูกหลานตัวน้อยน้อยนั่งคอยท่านอยู่ฉะนั้นข้าเวลาทำไปทันทางแล้วก็สงเคราะห์ตนเองให้จิตใจนั้นบริบูสงเคราะห์ตนเองเพิ่มจิตใจนั้นให้บริบู และวทาไมต้องมีสองอย่างนี้คือสมเพราะตนเองกับเพื่อจิตใจบริบูรณ์เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าสติปัญญาสัตว์โลกนั้นพออย่างถึงถ้าจะคาดคำานึงมันก็พอเดาเหตุและผลได้ถึงจะอุปมาอุปไมยใช่ว่าสิ่งที่อธิบายนั้น จะไกลไปกว่าการคาดคณีของเรานั่นขัดียบเหมือนว่าปัญญาของสัตว์โลกเราคาดคณนได้ฉะนั้นเราต้อไมจำเป็นที่จะต้องไปค้นหาว่าเห้ปัญญาของสัตว์โลกนีมันขนาดไหนไมต้องไปค้นหาเพราะเราคาดคะณนได้ว่ามันจะต้องมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ส่วนปัญญาของมหาโพธิสัตว์เจ้า มีเรื่องเล่ามามากหลายอสงไขยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดไอกินตายมิอาจรู้ได้เป็นใจฟังก็ไม่รู้ว่าจะวางขนาดไหนอ่ะเพียงแค่สมมุติว่าทั้งหนึ่งท่านทราบซึ้งในองค์ภาษาสดา ถึงกปาปนาปฏิสนธิกลันกลองเอาไว้ว่าเบื้องหน้าขอสู่สีอิยะเมตตาะเพียงแค่นิดเดียวแค่นั้นเองว่าท้าถึงในองค์ภาษาสดาขอตั้งความปารถนาเป็นพุทธเจ้าองค์ต่อไปในทีมีนามว่าสีอรริยะเมตราเลยการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดประเสริฐตำต้อยเล็กไปบ้าง ก็ถือว่าเอาครูเป็นแบบอย่างตั้งปฏิปทานตั้งไว้เป็นปุจชาให้สัตว์โลกเรียนรู้เข้ามักสูงผลอันแรงกล้าวงสัตว์มากเหนือคนาต่างขึ้นพาอาศัยค่อยความเราฉะนั้นบารมีของมหาโพธิสัตว์เจ้าหรือว่าขอพระศรีเมตรนะัะจึงต้องแต่งบรรยัตขึ้นมา ร้อยเป็นเรื่องราวแบบมากมายม,มหาศาลหลายอสมไขเพื่อต้องการอยากอยากให้สัตว์โลกทุกตัวตนเนี่ยก้าวแรกกินนี้ีมันอย่าไปสำคัญเรื่องความทุกข์และเข็นใจถ้าคนจะมาเกิดในยุคอารยะแม่ไตร ทุกคนทั้งหลายกินหนีและทินมาคือฐานตอนแรกท่านสร้างเอาไว้ให้โตก่อนเลยไม่ต้องัดยากแล้วลูกหลานลอะยเเ้าใครจะไปเกิดฉันกินกันมดเอ่อมดอยากเรื่องใดใครรู้ว่าใครใครรู้บ้างต้องสาสา,สารเสียงมสิ้นให้มดยศเรื่องการคดเคี้ยวคิดคดทรอยศในยุคเราเข็นใจนั้นไม่มี ฟูประมายฟังว่าไม่มีโจทย์ไม่มีขมโมยไม่มีเรื่องยี่เง่าไม่มีอะไรต่างๆเพราะว่าท่านผูทานมาดีไม่มีไม่ต้องแบกรถตะไคร่บ,บาปตะไคร่บ,บาปอาตาอาแดตตาหน้าหามักขนการบำเพ็ญของเราสดชื่นดวงกระมวล ไอ่เรื่องมรรคผลนั้นขึ้นชู้ขึ้นอยู่กับเรานั้นประธานเอ้พอจะไเจอพระสีเนี่ยตายแล้วคงจะขอลาไปก็เทน,นอะไรตายไปข้างหนึ่งในยุคข,ของท่านนี้นะแช่ฟังคำทอแล้วก็บรรลุไปตายาได้ไ่บรรลุกกระเาบ้านกับโชคก่อนวันหลังมาใหม่ <c oughs> เออวันหลังมาใหม่จะไม่มีหรอกไอที่ว่าตะไคร้ก็ตะไคร้บ,บาดอาดเดตตามน้ำ บุป,ป่าพาบุมใหม่ยุกกัดไม่มีเออต่างนาต่างตาอย่างนั้นไม่มีนละ๊าส่ลชีวิตตายไปข้างหนึ่งไม่มีอายุข,ของพระศิีย์แม่ตายมีมีเพราะถือว่าท่านเปาเพ็นมาดีอันนี้เขาเรียกว่าแต่ก่อนอื่นจงยังจิตให้สดชื่อและพรอมใส เห็นว่าถุทานมันยิ่งใหญ่อย่าไปทอดอาไยว่ามันไม่ใช่ซึ่งของเราอย่าไปมดทอดอาไายอย่าไปคิดว่ามัใช่ของตนเ๊าไปได้ไม่ได้ไม่ได้การจะขึ้นตรงต่อผู้ยิ่งใหญ่ใจนั้นต้องสำคัญและยิ่งใหญ่กว่า จองให้รู้แนวทานท่านเกิดว่าท่านสาสารความสบายมาให้ใคนเชื่อว,ว่าความอิ่มหนำสำราญเราเคยพบทานกันที่ไหนตาเาอายาเงือและแรกกายไปแรกลิสิน,นั้นถึงได้มาคือในยุคนี้มันไม่ดีนะไอที่ว่านั่งรับตาแล้วอาหานคลิปจะมาีม่ แต่วันอายุของท่านม,มีนะในายุของท่านมีฉะนั้นก็ทำและทนเอาถึงมันจะยาวถึงสองร้อยกว่าปีแต่มันก็คือแผ่นดินขาศสีอย่าคิดนอกหรือคิดอย่างอื่นให้มันเป็นไปได้ให้คิดเสือว่า นั่นคือท่านเจตานาแล้จริงใจมอบแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ฝากไว้ในใจทุกๆุกคนอดอุปมาให้ฟังฝากไว้ในใจทุกๆคนก็ไม่มีอะไรมากหรอกตอนนี้ก็คือเรื่องเล่าเงาคานฝากไว้ในใจทุกๆคนก็ไม่มีอะไรมากครับ апатноеление ah, <im>